เรียบร้อยค่ะ
บักพริกมีดบางอยู่นี่ค่ะมาค่ะ มาเด้อจ้ายังเกาะ ตำถาดนะคะสูตรหญิงกุ้งนะคะแซ่บนะคะเอากูลืมใส่บักพริกนั่นกูว่าแล้ว นะคะ อีไผ่นะคะจะเป็นแผนกนั่งดูเพราะว่ามันกินไม่ได้นะคะ แต่ว่ามัน
ดูพริกมึงพริกมึงพริก
แซ่บอย่ามาลูกบักพริกสิเขาตา น้ำฟ้ายับออก ก่อนอื่นนะคะเราต้องตำบักเฮียนะคะบักพริกกับกระเทียมนะจ้า
แต่เสีย
โอ้ยลูกน้องน้ำฟ้าระวังบักพริกเถือก
หลบไปทางโน้นอันนี้ใส่ถ้วยใส่น้ำปลาค่ะ
แซ่บคักๆ
ไปคนละถ้วยเลยค่ะไปเอาถ้วยมาค่ะ
บักพริกเทศใส่
นี่อันนี้ได้
ซ้อนเยอะแยะลูกนู่นตรงนู้นหาเลย
โอ้ไม่อ่อนนะไม่เห็นบ่
หาก็ลูกหาก่อน
นั่นแหละ
โอ้
มีแต่เครื่อง
ระวังเด้อมันเข่าตาด้วยค่ะตากล้องค่ะตาบอดนะคะกูไม่พาไปโรงพยาบาลนะจ๊ะ เพราะ ว่ากูจะแซบอยู่ มึงแนบมึงเห็นโคกบ่นี่มึง
เห็นพวกดิ
เอ
พวกพี่อะไรว่าสวย
อนะคะนี่แหละอย่างนี้แหละมันจะได้สดๆมันจะได้
นี่ก็น้องบอก
นี่
ใส่สิลูกใส่
เขาก็คั้นมันนะคะ
เป้าบัน
ใส่บักเขือเทศใส่บักเกี๊ยคืนน้ำจักหน่อยนะจ๊ะ
รู้ไหมบักเอือเนาะ
บักเอิกบอกกูบ่เคยกินเลยมึง
บักเอือ โอ้ยแซ่บ
มันก็คล้ายๆบักเอิกกันเนี่ยบักเขือคืนนะจ๊ะนี่บักเขือคืนยังกรอบ
เอาเยอะๆเอาหลายค่ะใส่น้ำปลาใส่น้ำหน่อยๆ นั่นแหละใส่เลยนั่นแหละสองคน แล้วก็ใส่น้ำปลา
บักเขือคืนน้ำนะจ๊ะน้อยๆนิดนึง
เอามานี่
มันก็สิแซ่บแล้วก็มาค่ะดูถ้วยปลาแดกไม่ใช่สีนะคะอย่างงามนะคะใส่ปลาแดกน้ำจ้า
มาแกะให้มา
โอเคใส่ปลาแดกอันนี้ยุใส่
มาแกะ
อะไรคะ
บักน้ำปลา
ให้มา
มาค่ะขอบคุณค่ะ
แม่แกะไม่ได้มือแม่เปื้อนให้อ้อมแกะ
เบิด
ใส่น้ำปลานะคะทองถ้วยใหญ่เอาบะเมน ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อย
ผงชูรสจ้ะ
เอาบอกโอเคผิดคิวนะคะ
แกะหมดไหม
หมดเลยค่ะ
อันนี้น้ำตาลด้วยจ้าเป็นผงชูรสเพราะว่าผงชูรสใส่หลายกว่านี้ น้ำตาลอีกนิดนึง
ยังไม่ใช่ไหนมันจะโคตรใส่
กูตำแซ่บมึงเสื้อกูเพราะกูใส่แต่น้ำตาลนี่แหละกูไม่เน้นผงชูรส นี่ผงชูรสจ้านั่นนะคะ บักนาวอยู่ใส่คะ
ไม่ได้แซ่บมั้ง
กูบอกเลยว่านะคะเลียตั้งแต่มือยันศอกนะคะ
ไม่เปรี้ยวค่ะไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวค่ะหวานน้อย
น้ำตาลเขาค่ะ กูเน้นผงชูรสนะมึงกูเน้นผงชูรส
มึงซีมสูตรกูนี่กูจะบอกเลยนะคะ
อ่ะ
บักนาวนะคะมีเท่าไหร่ก็ใส่ให้หมดเอาบะเมน
ไม่เปรี้ยวนะคะไม่เปรี้ยว
ไม่เปรี้ยวนะคะลูกหนึ่งนะคะ มือก็ยังไม่ได้ล้างมีขี้มือนิดหน่อยเอาไม่ใส่
แซ่บ เอาเผ็ดเลย
มาซิม
เอาที่มึงก่อน นั่นซ่อน
เปรี้ยวแน่
ไม่เปรี้ยว แซ่บ
อืม
น้ำปลาปะ
น้ำตาลน้ำตาล
น้ำตาลก็น้ำปลาหน่อยนึงเนาะจริงมึงกูบอกแล้ว
ผงชูรสใช่ไหม
อ่ะใส่ผงชูรสนี่สุภาพรอีกนิดนึงนะคะ จ้า ใส่ลายเราบอกหัน
น้ำตาลใส่
ไปแล้ว
พอแล้วเนาะ
โอเค โอเค
อีนี่มึงแนมโคกกูแนมอย่างหรอ
โอ้เห็น
บอก
เห็นยันตูดมันหนุนอะไร
กูก็เห็นมึงงวกไปงวกมาอยู่ เออแซ่บแล้วน้องสิมึง พอหรอบอก
ลูกเต้าบ่พอน้ำปลา
น่ะกูบอกแล้วนะคะ
อ่าค่ะ
ต่อไปนะคะ เป็นบักฮุงจ้ามีอย่างแน่ค่ะมีแนวอยากกินอย่างกระไซผักหอมเปจ้าผักอีตูดีค่ะ อย่างอีกวะ
เขาจะตัวดีได้ไง
ใบบักกะตูดจ้าใบบักกะตูดจ้านะคะ บอกเลยนะคะผู้ใดอยากกินนะคะผักซี่ซอยใส่ลงไปจ้าอยากกินอย่างใส่เข้าไปแซ่บนะจ๊ะ อันนี้นะคะ สูตรดำรุ่งนะคะดำรุ่งมาเองนะคะเสียดายนะคะ ไม่มีปลาแดกวางจอมนะคะปลาแดกวางจอมเบิดไม่ได้เอามานะคะ
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่งั้นแซ่บมากต้นหนองเลยนะคะ อ้าวพี่กูสีเงี้ยแต่
เสียบกระเด็นครก เสียบ
นี่คือสีสันแนมค่ะแย่งคิงค่ะโอ้ยน้ำลายแตกแซ่บบ่แซ่บบ่หูต้องบอกแซ่บไปก่อน
พอแล้วมันจะเละ
อ้าว มาค่ะ
มีเครื่องเคียงใช่ไหม
แนมเบิ้งที่เราก็แนมดูนะคะนี่ค่ะเทเลยนะคะ
นี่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 ว้าว
มาเลยค่ะ ผู้ใดทราบจะทันนะจ๊ะ
นี่
โอ้ มานะจ๊ะเอียง เอียงผมให้กูกินพร้อมพี่ฮะ นี่ค่ะนะคะแซ่บ อ่ะพอแล้ว
เรียบร้อย